สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้เตรียมหล่อนะคะ เตรียมหล่ออีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้นะคะ ชุดนี้กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ จะมาพร้อมยางใหม่ SUMAXX นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบห้า นะคะ เปลี่ยนจากล้อเดิมขอบ สิบหก นะคะ นี่ล้อเดิมของลูกค้านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้นะคะ สวยๆนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮี ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ จะเป็นล้อเดิมนะคะ หรือจะเป็นกระทะบรรทุกนะคะ ห้ารูหกรูนะคะ เพลาเดิมเพลาลอยนะคะ หรือจะเป็นล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ ล้อแต่งนะคะ ขอบ สิบแปด ห้ารูหกรู หรือจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ ห้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ จะเป็นยางใหม่ เอ ที นะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ขอบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ราคาเริ่มต้นเส้นละ สองพัน กว่าบาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์นะคะ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ห้ารูหกรูนะคะ จะเป็นขอบ สิบหก ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ ล้อมือสองนะคะ เก๋งกระบะนะคะ นี่สี่รูห้ารูหกรูนะคะ ราคาเริ่มต้นชุด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ถ้าเป็นล้อแต่งนะคะ แบบนี้ขอบ สิบแปด นะคะ ราคาชุด เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ แลกเทิร์นได้นะคะ ราคาลดลงไปอีกนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปล้างกันครับ